พัดลมโบเวอร์ นิสสันนาวาร่า ของใหม่ โบเวอร์มอเตอร์ เพิ่นว่า มันก็สิขันน็อตอยู่สี่โต หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ทางใต้ เดี๋ยวใส่ก่อน จั่งลอง ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ลอง อ้าว พัดสวยๆ เย็นแล้ว เย็นแล้ว
เย็นเลยบ่บัดนี้
เย็นเนาะ
เย็นจนหนาวบ่ เออ
<laughs>